กรุงเทพมหานครเตรียมตัวสู้กับฤดูฝุ่น PM สองจุดห้า ตรวจควันดำรถยนต์ หลังมาตรการใหม่พบว่ารถไม่ผ่านมาตรฐาน ยี่สิบเอ็ด คัน ฝุ่น PM สองจุดห้า อีกรอบในกรุงเทพมหานคร เมื่อเริ่มเข้าสู่ฤดูฝุ่นในเดือนพฤศจิกายนกรุงเทพมหานคร ก็จะต้องสู้กับปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า อีกครั้งหนึ่งแต่กรุงเทพมหานครไม่ได้เตรียมตัวมาเป็นว่างเปล่า แต่มีการตั้งมาตรการใหม่เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นในเมืองใหญ่ของเรา นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ลงพื้นที่ตรวจสภาพรถยนต์ ควันดำ ที่อู่รถเมษาธุประดิษฐ์ และวินรถสองแถวสาย หนึ่งสองหกหนึ่ง บริเวณใต้สะพานภูมิพล เขตยานนาวาเพื่อตรวจสอบความเข้มข้นและความสะอาดของอากาศ แต่ละปัจจัยที่ส่งผลต่อการเกิดฝุ่น PM สองจุดห้า นายชัชชาติได้เผยว่าฝุ่น PM สองจุดห้า ในกรุงเทพมหานครมีสาเหตุหลักมาจากสามปัจจัยสำคัญคือสภาพอากาศที่ปิดในช่วงฤดูหนาวทำให้การไหลเวียนของอากาศไม่ดีฝุ่นจากรถยนต์ โดยเฉพาะรถดีเซลที่มีการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์และการเผาชีวมวลจากพื้นที่รอบข้างหรือในเขตกรุงเทพมหานคร เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหานี้กรุงเทพมหานครได้เตรียมการรับมืออย่างต่อเนื่อง และมีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกรมควบคุมมลพิษตำรวจ จราจร และกรมการขนส่งทางบกเพื่อค้นหาวิธีการแก้ไขปัญหาให้มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด มาตรการใหม่เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า หนึ่งในมาตรการที่เกิดขึ้นคือการปรับปรุงมาตรฐานการวัดควันดำให้เข้มข้นขึ้น โดยลดค่าการทึบแสงจากเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะช่วยให้การตรวจสอบควันดำของรถยนต์เป็นไปอย่างถูกต้องและเข้มข้นมากขึ้น จากการตรวจสอบเมื่อวันก่อนพบว่าจากรถที่ตรวจสอบทั้งหมด เก้าร้อย คันมีรถที่ไม่ผ่านมาตรฐานจำนวน ยี่สิบเอ็ด คัน ซึ่งคาดว่ามาตรการใหม่นี้จะช่วยปรับปรุงคุณภาพอากาศได้ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นายพรพรหมวิกิตเศรษฐ์ที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและผู้บริหารด้านความยั่งยืนของกรุงเทพมหานครกล่าวเสริมว่าจากการตรวจสอบวันนี้พบว่าภาพรวมของอู่รถเมล์ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้แต่เมื่อมาตรวจสอบรถสองแถวพบว่ามีรถที่เกินค่ามาตรฐานจำนวนสองคันซึ่งแม้จะเป็นไปตามเกณฑ์เดิมแต่ก็เกินมาตรฐานขณะที่เกณฑ์มาตรฐานใหม่ที่กำหนดไว้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินการจับปรับตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก่อนที่รถทั้งสองคันต้องไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและไส้กรองและเข้าสู่โครงการ Green List ซึ่งเป็นมาตรการที่กรุงเทพมหานครได้รณรงค์ให้ผู้ขับขี่ทุกคนมาร่วมกันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและไส้กรองเพื่อลดการปล่อย PM สองจุดห้า ซึ่งจากการทดลองพบว่ารถที่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและไส้กรองสามารถลดการปล่อย PM สองจุดห้า ได้มากถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปัญหาการควบคุมรถที่มีปัญหาควันดำ ด้านอำนาจหน้าที่ในการควบคุมรถที่มีปัญหาควันดำ จากการตรวจสอบรถที่มีป้ายทะเบียนสีเหลือง ซึ่งกรุงเทพมหานครและกรมควบคุมมลพิษไม่มีอำนาจในการดำเนินการโดยตรง เนื่องจากต้องประสานงานกับตำรวจตามพระราชบัญญัติขนส่งและจราจรทางบกปัญหานี้เป็นหนึ่งในสิบข้อเสนอที่ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้เสนอต่อท่านนายกรัฐมนตรีโดยขอให้กรุงเทพมหานครเป็นเจ้าพนักงานขนส่งด้วยเพื่อให้สามารถช่วยตรวจสอบรถป้ายทะเบียนสีเหลืองได้โดยตรง สำหรับรถทั่วไปสี่ล้อที่ตรวจพบควันดำปัจจุบันมีเวลาแก้ไข สามสิบ วันแต่มองว่าระยะเวลานี้ยาวเกินไปเพราะเจ้าของรถจะรอจนวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ก่อนจะแก้ไขท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้เสนอให้ปรับลดจาก สามสิบ วันเหลือ สาม วันหากรถไม่แก้ไขภายใน สาม วันก็จะติดสีแดงห้ามใช้เด็ดขาด ขณะนี้กรมควบคุมมลพิษอยู่ระหว่างดำเนินการตามที่เสนอ ช่วงพีคของปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า สำหรับช่วงพีคของปัญหาฝุ่นน่าจะอยู่ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่จากการดูพยากรณ์อากาศวันพฤหัสบดีศุกร์และเสาร์นี้ หกถึงแปด พฤศจิกายน หกสิบแปด อาจจะเห็นสีส้มบ้างประชาชนสามารถติดตามค่าฝุ่นได้โดยใช้แอปพลิเคชัน แอร์ บี เค เค สำหรับกรุงเทพมหานครและใช้ของกรมควบคุมมลพิษ แอร์ สี่ ไทยสำหรับทั่วประเทศ เพื่อเช็คค่าฝุ่นได้แบบเรียลไทม์ เชิญชวนประชาชนร่วมมือแก้ไขปัญหา เชิญชวนประชาชนที่มีรถดีเซลนำไปเปลี่ยนไส้กรองและน้ำมันเครื่องปัจจุบันมีโปรโมชั่นค่าแรงฟรีไส้กรองและน้ำมันเครื่องลดราคาสามารถเช็คโปรโมชั่นได้ทางมาตรการ Green List Plus และขอเชิญชวนประชาชนที่เห็นรถควันดำสามารถแจ้งผ่านแทฟฟิฟอนดูกรุงเทพมหานครจะรับเป็นเจ้าภาพไปติดตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป การดูแลรถโดยสารและการป้องกันแก้ไขปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ ขสมก ได้เผยว่าสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครกรมควบคุมมลพิษ และกรมการขนส่งทางบกได้ทำการตรวจวัดควันดำรถโดยสารประจำทางขสมกจำนวน สิบเอ็ด คันณอู่สาธุประดิษฐ์เพื่อป้องกันและลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครซึ่งไม่พบค่าควันดำเกินมาตรฐานที่กำหนด ขสมกได้มีการดูแลรถโดยสารให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานตรวจเช็คสภาพเครื่องยนต์และระบบไอเสียของรัฐ